รีวิวครับผม ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะครับผมก็เป็น New Holland นะครับ คันนี้จะเป็นตัว สี่สิบแปด แรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดิมๆท่อออกอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งนู้นนะครับ แต่เวลาเราทำเทอร์โบเราจะออกมาฝั่งนี้นะครับผม เพราะว่าเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ เพราะความร้อนมันจะอบอ้าวอยู่ในเครื่องนะครับผม เราจะเดินออกมาให้มันสั้นที่สุด แล้วก็อาจจะมีตัดหน่อยนึงนะครับ ลูกค้า เพราะว่าแป๊บตรงนี้มันเคลื่อนไม่ได้นะครับผม เราจะตัดหลบเพื่อให้คอท่อออกนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นโครงขี้ป้อยนะครับผม ก็มาขึ้นสดอยู่หน้างานนะครับ ห้วยเม็กนะครับผม นะครับ กาฬสินธุ์นะครับผม ก็คันนี้ก็จัดเป็นสเต็ปโครงซิ่งนะครับ ผมก็จะมีทำโบโมปั๊มให้นะครับผมชุดใหญ่นะครับผมก็แรงนะครับผมแรงแน่นอนนะครับผมส่วนแรงน้อยแรงมากก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ การติดเทอร์โบลูกค้าก็ต้องเพิ่มการดูแลนะครับ เพิ่มการดูแลให้ มากขึ้นนะครับผมเพราะว่า มันจะสึกหรอเพราะว่าแรงม้ามันเพิ่มขึ้นในรอบต่ำนะครับผม การดูแลก็ต้องทำให้ถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหม้อน้ำเรื่องเป่ากรองนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำมันเครื่องครับสำคัญที่สุดเลย ถ้าใครแบบ มีงบหน่อย แล้วก็บวกกับงานหนักหน่อยก็แนะนำเปลี่ยนบ่อยๆยิ่งดีเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับผมครับ ประมาณนี้นะครับผมตามสภาพเครื่องนะครับหอนดีไม่ดีนะครับคันนี้ก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับผมรถ New Holland คันนี้นะครับผมถ้ายังไงลูกค้าสนใจก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆด้วยนะครับผม สนใจนะครับสั่งซื้อหรือสอบถามที่เพจอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมเรามีหลายแบบหลายสเปคให้ลูกค้าเลือกนะครับผมรีวิวประมาณนี้นะครับขอบคุณครับผม